โอเคแล้วครับผมสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair นะครับผมนะก็ผม stream ทุกวันนะครับเวลา1ทุ่มจนถึง4ทุ่มนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมนะก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมนะโอเคไปชมความสนุกในตัวเกม กันได้เลยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองดัง Lumiair คนดีคนเดิมนะครับแล้วอยู่กันในเกมของ Toilet เพื่อน love นะครับไม่ใช่นะครับ Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นในอัปเดตที่60นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่า มันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับจากที่เราเห็นกันแบบชัดๆนะครับนี่จะเป็นอันนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของ gem เนาะซึ่ง gem เนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อของได้นะครับถามว่าหายังไงเติมครับพี่ตอนนี้หาได้แค่เติมเท่านั้นนะครับเนาะเติมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีราคาบอกนะครับ299 Robux นะ 1,300 นะครับ 4,000 แล้วก็99 Robux นะครับนะก็จะได้เพชรตามนี้เนาะซึ่งเพชรเนี่ยเราสามารถไปสุ่มได้นะครับนี่เป็นสุ่มซื้อตัวใหม่นั่นเองนะครับเป็นกล่องนะเป็นกล่องม่วงนั่นเองนะครับ1กล่องเนี่ยใช้ทั้งหมด200 gem นะครับนี่ เนาะ3กล่องก็600นะครับ แล้วก็10กล่องเนี่ยใช้ 2,000 เนาะก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะครับเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ ไอเนี่ยลำโพงนะครับลำโพงเนาะ 70% นะครับกล้องคาเมล่านะครับ 70% นะครับผม แล้วก็ทีวีนะครับทีวีนี่ก็ 0.1% นะครับไอ้กล้องนี้ 29.9% เนาะซึ่งไอ้ตัวนี้ออกโคตรบ่อยเลย นะครับซึ่งผมได้ทำการจัดมาแล้วนะครับนี่แล้วผมก็ได้ทำการเปิดมาแล้วนะครับเกลือมากนะครับก็จะได้ลำโพงมา2ตัวนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้มานะครับจริงๆผมได้ตัวนี้4อันนะครับแต่ผมไปแลกตัวนี้มาเนาะเป็นตัวคาเมล่านะครับเป็นกล้องเนาะนะครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับแล้วก็ นะครับก็จะมี gem นะครับมีตัวใหม่เข้ามานะครับนี่เนาะมีตัวใหม่แล้วก็มีกล้องเข้ามานะครับแล้วก็ที่เห็นแบบชัดๆเลยนะครับจะเป็นตรงนี้นะครับผมนี่เดี๋ยววิ่งไปปิ้ววิ่งปิ้ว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 นะครับก็จะเป็นบอสใหม่นะครับเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นกล้องนะครับกล้องก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวใหม่ก็ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นบอสใหม่นะครับจากที่ผมดูเนี่ย ไปส่องมานะครับมีบอสใหม่มาประมาณ3ตัวนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่มีรูปนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้นะครับมีมา3ตัวนะครับมีตัวนี้แล้วก็อีก2ตัวนะครับเนาะ เป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็มีอัปเดตนะครับขึ้นมาบอกตรงนี้เนาะ นะครับแล้วก็ มีในส่วนของโซนนะครับเป็นโซนใหม่ล่าสุดนะครับนี่ตรงนี้เนาะ นี่ครับไป เป็นเหมือนให้เรา teleport เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนชุมชนอะไรสักอย่างนะครับให้เราแบบพูดคุยพูดเคยนะครับนี่ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นเหมือนโซนให้เรา แบบ trade ของอะแหละ trade ตัว trade อะไรนะครับถ้ามุมเดานะครับเป็นโซน trade ตัว trade อะไรนะครับ แต่เอาจริงโซนข้างนอกก็ trade ได้เหมือนกัน <laughs> แล้วมึงจะสร้างมาทำไมนี่ แต่ก็อาจจะมีอัปเดตในอนาคตนะครับโซนนี้เนี่ยอาจจะมีบทบาทในอนาคตที่มากกว่านี้นะครับ เนาะผมมองว่าเป็นอะไรที่โคตรตึงนะครับตรงนี้เนาะ นะจ๊ะเฮ้ย คุ้น คุ้นๆไอ้มอนเด็กใน stream นะครับผมนะ มาทำอะไรตรงนี้นี่ ไอ้มอน นะครับ ตัวละครประมาณนี้โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาสรุปอัปเดตนะครับก็อัปเดตมาก็พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้อัปเดตเยอะอะไรเนาะ ที่เด่นๆเลยก็จะมีตัวใหม่เข้ามานะครับแล้วก็มีโซนใหม่เข้ามานะครับก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับเกมนี้ก็มีอะไรมากมายเพิ่มขึ้นนะครับโอเคยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตเกม Toilet เพื่อนเลิฟนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบุยจุ๊บจุ๊บ